คุณจะไปได้ไกลกว่านี้ ถ้าคุณรู้เรื่องนี้ครับ คนส่วนมากเนี่ยอยากจะไปได้ไกล แต่ก็มีสิ่งที่ฉุดรั้งตัวเราเองไว้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเราจะทำอย่างไรให้เราเป็นคนที่ไปได้ไกลข้างหน้า แล้วก็ราบรื่น flow นะครับ อันดับแรกครับ คุณจะต้องรู้จักที่จะมีพื้นฐานของความสุขซะก่อน ความสุขเนี่ยเป็นตัวที่ดึงดูดทุกอย่างมาให้กับคุณ ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ ผู้คน การเงินต่างๆ โอกาสต่างๆ ฝึกที่จะสำนึกรู้คุณ ฝึกที่จะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามีในตอนนี้และที่กำลังจะเข้ามา สิ่งสำคัญเนี่ยจงจำไว้ว่าตัวเราเนี่ยโชคดีกว่าคนอื่นๆอีกเยอะครับ ที่เขาเนี่ยไม่มี และแน่นอนครับ บางคนเนี่ยอาจจะไม่มีเงินกินข้าว บางคนอาจจะไม่ได้มีโทรศัพท์มือถือมาทำธุรกิจหรือสร้างตัวตน บางคนไม่มีต้นทุนชีวิตเลย อยากให้คุณเนี่ยลองไปที่การสำนึกรู้คุณ การขอบคุณ ลองฝึกขอบคุณทุกสิ่งที่คุณมี ทุกสิ่งที่ดีๆในชีวิตของคุณ ฝึกเทรนสมองเนี่ยให้โฟกัสสิ่งที่ดี เพราะการที่คุณจะไปได้ไกลกว่านี้ก็คือ การที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตของฉันเนี่ยมันมั่งคั่งจริงๆ ลองคิดดูสิครับว่าหากชีวิตของคุณเนี่ยรู้สึกเพียงความขาดแคลน แบบนี้คุณจะดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตครับคำตอบก็คือสถานการณ์ผู้คนที่แสดงถึงความขาดแคลน ตามคลื่นพลังงานที่คุณรู้สึกและนึกคิด ข้อ 2 คุณจะไปได้ไกลกว่านี้หากคุณเนี่ยไม่มัวมานั่งสงสัยในตัวเอง ว่าสิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ยจะได้ผลลัพธ์วันไหนตอนไหนจะเป็นอย่างไร คุณมีความกังวลมากเท่าไหร่ มันยิ่งขัดขวางคุณมากขึ้นทุกที เพราะฉะนั้นลองฝึกคุยกับตัวเองในอนาคตดูนะครับ โดยการจินตนาการถึงตัวเราที่ประสบความสำเร็จในอนาคต ตัวเราที่มีเงินร่ำรวยแล้ว สวยขึ้น สุขภาพดีขึ้น ประสบความสำเร็จมากขึ้น ถ้าเกิดว่าวันนี้ตัวคุณที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมีเงินแล้วก็สำเร็จมากๆเลยเนี่ยอยากจะพูดอะไรกับตัวเองในปัจจุบันครับ ลองเล่าให้กับตัวเองฟังดู วิธีการที่คุณเนี่ยมีความกังวลใช้วิธีนี้ลองดูนะครับ เพราะโอป้าเองก็เคยใช้เหมือนกัน มันเป็นกระบวนการที่โอป้าฝึกในคลาส NLP ครับ เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าให้เราเนี่ยเชิญชวนคนในอนาคตที่ประสบความสำเร็จแล้วมาพูดคุยกันว่าเฮ้ยกำลังใจเนี่ยมันเป็นยังไง เราต้องทำอะไร เราต้องคิดแบบไหน และตรงจุดที่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันรู้สึกยังไง การที่เราได้คุยกับตัวเองในอนาคตเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆครับ เพราะว่ามันจะช่วยให้คุณเนี่ยรู้สึกสวมการเป็น รู้สึกว่าเราเนี่ยสำเร็จแล้วมีแล้ว การที่เราจะประสบความสำเร็จนะครับ หากเราเนี่ยจินตนาการถึงว่าเราขาดแคลนเรายากจนมันเป็นไปไม่ได้ อันเนี้ยเราก็หลอกสมองให้เราจนและเราไม่เก่งครับ แต่บางครั้งถ้าเกิดว่าเราจินตนาการว่าคนในอนาคตมาคุยกับเรา อ๋อโอเคทำแบบนี้นะ 1 2 3 4 ต้องรู้สึกแบบนี้ให้กำลังใจกันและกัน แบบนี้คุณจะได้รับประสบการณ์ที่มั่งคั่งเหลือเฟือมากกว่า เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญหากคุณเนี่ยมีเวลาว่างๆ ลองจินตนาการหลับตา นึกภาพตัวเอง เดินมากอด เดินมาพูดคุย เวลาที่คุณหลอกสมองว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว คุณสามารถมีกำลังใจที่มากขึ้น มากกว่าตอนที่คุณหลอกสมองว่าคุณทำไม่ได้คุณจนซะอีกครับ และข้อที่3ครับจำไว้เลยว่าเราเนี่ยไม่สามารถเปลี่ยนแปลงปัญหาในอดีตของเราได้ แม้แต่การที่เราเนี่ยอาจจะเคยทำผิดพลาด ด้านการเงิน ความสัมพันธ์ การงาน และเรื่องราวต่างๆในชีวิตจำไว้เลยว่าแฟ้มของเราทุกคนเนี่ยมันจะไม่ถูกเปลี่ยน แฟ้มคืออะไรครับ แฟ้มก็คือคลังข้อมูลในจิตใต้สำนึกของเรา เช่น เรามีแฟ้มโกรธ เรามีแฟ้มเกลียด เรามีแฟ้มน้อยใจ เราไม่สามารถที่จะไปทำลายเรื่องเหล่านั้นที่มันเกิดขึ้นแล้ว ต่อให้วันนี้คุณจะเป็นคนที่สำเร็จมากขึ้น เก่งขึ้น แฟ้มนั้นก็จะยังคงอยู่ครับ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีผลกระทบกับคุณ เรื่องราวบางอย่างในอดีตที่มีแค่เรื่องราวแต่ไม่มีอารมณ์ ก็จะไม่สามารถส่งผลกระทบกับคุณได้ คุณแค่กลับไปทำความเข้าใจ รู้สึกรับผิดชอบ มากกว่าโทษคนอื่น มากกว่าโทษตัวเอง แบบนี้ปัญหาที่เคยผ่านมาที่เป็นเรื่องราวในอดีต ก็จะไม่มีการทรงอิทธิพลอีกต่อไป เรื่องราวก็คือเรื่องราวจำไว้นะครับ เรื่องราวที่ไม่มีอารมณ์ก็เป็นแค่เรื่องราว เรื่องเล่าเท่านั้น จงรู้สึกรับผิดชอบมากกว่าโทษ จงรู้สึกรับผิดชอบมากกว่ามีข้ออ้าง บางครั้งปัญหาก็กลายเป็นของขวัญหากเราเนี่ยได้รับบทเรียนถอดบทเรียนจากมันมากกว่า ถ้าไม่มีปัญหานั้นอาจจะไม่มีเราในวันนี้ก็ได้ ที่เป็นคนที่แข็งแกร่งเก่งมากขึ้น มีศักยภาพมากขึ้นครับ และข้อที่4ครับ พลังงานและอารมณ์เป็นตัวจุดชนวน ให้คุณเนี่ยมีผลลัพธ์ที่แย่ และก็เป็นตัวจุดชนวนให้คุณเนี่ยมีผลลัพธ์ที่ดี การที่คุณเนี่ยจะประสบความสำเร็จไปได้ไกลกว่านี้ โดยเฉพาะด้านการเงินและความสุขของชีวิต จงมีพลังงานที่สูง จงมีอารมณ์ที่สมดุลปิติยินดี คลื่นอารมณ์ที่ปิติยินดี ขอบคุณ สำนึกรู้คุณ กตัญญู ตื่นเต้น สนุกสนาน มีผลต่อความสำเร็จ คนที่มีพลังงานลบเนี่ยเขาไม่อาจจะดึงดูดโอกาสดีๆได้เลยในชีวิต เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมีอารมณ์ที่ดี อย่างที่บอกนะครับ ถ้าคุณอยู่ในสเกลอารมณ์เชิงลบเนี่ย คุณเนี่ยไม่สามารถดึงดูดได้ สเกลอารมณ์เชิงลบมีอะไรบ้าง เศร้า เกลียด โกรธ เสียใจ กังวล ระแวง กล่าวโทษ เป็นต้นครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีพลังงานลบ มีอารมณ์เชิงลบเนี่ย ไม่มีทางที่จะดึงดูดสถานการณ์ต่างๆ ที่ทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จได้ หรือถ้ามันได้ก็เพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวครับ อาจจะเรียกว่าฟลุกก็ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณรู้เคล็ดลับความสำเร็จมากเท่าไหร่ แต่อยู่ที่ว่าเมื่อคุณรู้แล้วคุณนำไปใช้ได้มากน้อยแค่ไหน คุณคงสภาวะพลังงานและอารมณ์ให้อยู่ในจุดที่มีพลังงานสูง และอารมณ์สมดุลได้มากหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าคุณสามารถควบคุมพลังงานและอารมณ์ได้ดี ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ คุณก็สามารถไปได้ไกลแบบราบรื่นแบบโฟลว์ครับ มีใครที่ชอบบทความในวันนี้ไหมครับ ใครชอบพิมพ์ชอบให้หน่อยละกันนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ